นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 9 ค่ำเดือน 10 ปีเถาะ วันนี้เป็นวันธงชัยนะครับเหมาะแก่การมงคลสีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้าสีเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่า สีอับโชคของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อนทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้า หินสีฟ้าเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอชดาดอบัตักถอฐานนโททอพุทธเท่าและนอนเนนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือรอลิงและวอแหวนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือ สอสลาสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุราอ่างและหอนคูกเลขมงคลวันนี้เลข2เลข6และเลข7 Mindset วันนี้คริส การ์ดเนอร์กล่าวไว้ว่า โอกาสนั้นเกิดขึ้นเองไม่ได้โอกาสเราเท่านั้น เป็นผู้สร้างสรรค์มันขึ้นมาขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ